King Power เข้าใจนักเดินทาง พี ที ที Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ชุมชนเปลี่ยนโลกยกระดับศักยภาพของชุมชนแบบบูรณาการ น้อมนำหลักการทรงงานเป็นหัวใจในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ผนึกกับการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งของชุมชน พร้อมแรงสนับสนุนทรงพลังโดย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ชุมชนเปลี่ยนโลกในวันนี้นะครับ เราพาคุณผู้ชมมาที่เทศบาลเมืองแสนสุข ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีครับสืบเนื่องจากประเทศไทย ถือเป็นประเทศที่ได้รับความนิยมในการท่องเที่ยวค่อนข้างสูง ดังนั้นสิ่งที่ตามมายังหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออุบัติเหตุที่อาจก่อให้เกิดความเสียหาย และอันตรายแก่นักท่องเที่ยวได้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จึงได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และได้ให้การสนับสนุนโครงการ แผนการช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวผู้ป่วยฉุกเฉิน รวมไปถึงผู้ประสบอุบัติเหตุต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ โดยเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันในรูปแบบประชารัฐ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคืบหน้าของโครงการกันครับ
ในปัจจุบันนี้นะฮะเราก็ดำเนินการโดยการนำอาสาสมัครต่างๆนะครับที่ผู้ประกอบการนะฮะที่อยู่ชายหาดไม่ว่าจะประเภทห่วงยางล็อกเตียงเรือเช่าบานาน่าโบ๊ทเจ็ตสกีสกูตเตอร์มาอบรมให้ความรู้ในการช่วยชีวิตปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วเราก็กำชับผู้ประกอบการต้องมีเสื้อชูชีพให้กับผู้ที่จะเล่นกิจกรรมทุกคนแม่ค้าต่างๆก็ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้อาทิเด็กพลัดหลงเนี่ยแม่ค้าเขาก็จะพยายามช่วยนำส่งผู้ปกครองนะครับโดยทางแจ้งทางเจ้าหน้าที่ของเราหรือนำส่งที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วเราก็จะประกาศหาผู้ปกครองให้นะครับ
แล้วในแผนช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนี้ของเทศบาลเมืองแสนสุข ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านจรินทร์จักรภาค ได้ให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
ครับแน่นอนครับก็ทางเทศบาลได้รับนโยบายนะครับโดยตรงจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นท่านจรินทร์จักรภาคนะครับให้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนโดยเฉพาะในการแก้ไขปัญหาและการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในทางด้านอุบัติภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายสำคัญที่ทางส่วนกลางโดยท่านอธิบดีนะครับได้มอบหมายโดยตรงมาที่จังหวัดแล้วก็ทางท้องถิ่นจังหวัดก็จะเป็นผู้ควบคุมในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วนักท่องเที่ยวได้รับผลประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ก็คือจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้านชีวิตและก็ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับเจ้าหน้าที่จะจะมีการดำเนินการเดินตรวจสอบบริเวณชายหาดเกี่ยวกับในเรื่องของแม่ค้าพ่อค้าที่ค้าขายอยู่บริเวณชายหาดรวมถึงเจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองก็มีการ standby เจ้าหน้าที่อยู่ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับโดยการที่นำรถฉุกเฉินกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยไปจอดเพื่อเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แผนช่วยเหลือนักท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองแสนสุข ถือเป็นอีกหนึ่งแผนการที่มีส่วนช่วยให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีความรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในบริเวณโดยรอบได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งถือเป็นแผนการแก้ปัญหาที่มีประโยชน์มากจริงๆครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับ ในช่วงนี้คุณไผ่คุณสมศักดิ์บุญคำคนเปลี่ยนโลกผู้ทุ่มเททำงานเพื่อสร้างการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนร่วมกับชุมชนจะพาเราไปดูเส้นทางการเดินป่าในสวนป่าดอยตุงจังหวัดเชียงรายเพื่อให้เราเข้าถึงการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและจะได้เรียนรู้ระหว่างเส้นทางด้วยว่าการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติคืออะไรและการท่องเที่ยวที่เป็นหนึ่งเดียวกับวิถีของคนในพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคนนำทางของเราในวันนี้กันก่อนครับ
สวัสดีครับผมชื่อเพชรรัตน์วิบูลย์ศรีสกุลนะครับชื่อเล่นชื่ออาฉายครับปัจจุบันผมทำอาชีพเกษตรกรครับ
อาฉายมารู้จักกับคุณไผ่ได้ยังไงครับ
เริ่มต้นจากที่คุณผายเคยฝึกงานจากโดยตรงเรื่องเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในชุมชนก็เราเริ่มพูดคุยกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก็เลยสนิทกันมากขึ้น
แล้วตอนที่ที่ผมเริ่มทำงานที่นี่ก็เข้ามาแรกๆก็คนที่เราคิดว่าเขาสนใจจริงๆแล้วเป็นผู้นำน่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลง ทำเรื่องท่องเที่ยวของที่นี่ก็พี่อาฉายเนี่ยแหละครับก็เลยทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ ห้าปีที่แล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
ก่อนที่จะมาทำเกษตรอาฉายประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนที่จะมาเจอไผ่เนี่ยผมอยู่เมืองนอกเราก็มองเรามองเห็นว่าเอ๊ะ เราเนี่ย ไปอยู่เมืองนอกมาเราพัฒนาตัวเราไปไปได้ไกลแล้วแต่ชุมชนเรายังอยู่ที่เก่ายังอยู่เหมือนเดิมก็เลยมีแนวคิดว่าตัวเราเองจะมีบทบาทอะไรในการที่จะเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านได้บ้างลองหาโอกาสทำอะไรงานหลายๆอย่างพอหลังจากที่เจอคุณไผ่เราก็ค้นหา ข้อมูลบ้านว่าเรามีอะไรที่จุดเด่นจุดด้อยอะไรจากนั้นคือ ผมก็เริ่มเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนชุมชนเปลี่ยนตัวผมเอง
การเปลี่ยนแปลงที่ว่าก็คือตอนนี้อาฉายได้ทดลองปลูกสตรอเบอรี่ในสวนผสมผสานนั่นเองครับถามคุณไผ่ว่าสวนผสมผสานของชาวบ้านแบบนี้สามารถพัฒนาให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยได้ไหมครับ
ครับเรื่องเราเรามาเน้นเรื่องการทำงานเพื่อเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การท่องเที่ยวมากกว่า ส่วนเรื่องสวนเกษตรเนี่ยด้วยความที่พี่อาฉายเก่งกว่าพวกเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็พยายามสนับสนุนพี่ฉายแกเป็นคนที่ชอบทดลองนู่นนั่นนี่เราก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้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 งานของพี่ฉายไปได้เร็วขึ้นเพื่อจะได้มาตอบโจทย์ท่องเที่ยวได้ด้วยอะไรเงี้ยคือที่เนี่ยเราใช้เป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไม่ได้เป็นเชิงเกษตรมากนักแต่เชิงเกษตรเนี่ยเราก็พยายามสนับสนุนเพราะมันเป็นอาชีพหลักของพี่เขาอยู่แล้ว
อาฉายมองว่าคนในชุมชนควรมีส่วนร่วมจัดการการท่องเที่ยวในบ้านของตัวเองยังไงครับ
หลังจากนี้ก็ถ้าทุกอย่างมันเริ่มลงตัวเราก็จะมีการต้องคุยกันเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนยังไงกับชุมชน ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ชุมชนก็เริ่มที่จะเห็นด้วยมากขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อนการท่องเที่ยวที่ยังมองไม่เห็นไม่เห็นปลายทางแต่ตอนนี้ไป เส้นทางการท่องเที่ยวของเราสวนป่าก็เริ่มจะชัดเจนชุมชนก็เริ่มเห็นด้วย
ผมว่าพอพอพี่ชายและแกนนำเขาทำให้เห็นว่ามันทำได้จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องต้องให้ชุมชนรับทราบแล้วก็ ต้องเริ่มการจัดการที่ที่ที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะทรัพยากรเอ่ยคนเอ่ยหรือรายได้เอ่ยต้องจัดการให้มันให้มันโปร่งใสที่สุดเท่าที่ทำได้
ถึงตอนนี้การท่องเที่ยวสามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วหรือยังครับ
ที่นี่ตอนแรกเหมือนเราเข้ามาเราพยายามจะนำเสนอเรื่องเรื่องความเป็นวิถีของคนเป็นอาขาอะไรเงี้ยแต่พอพอมาเจอจริงๆว่าสิ่งที่น่าสนใจของที่นี่คือคือป่าแล้วก็วิถีชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าอะไรเงี้ย
คุณไผ่มองว่าจุดเด่นหรือจุดแข็งของชุมชนสวนป่าดอยตุงคืออะไรครับ
ผมว่าที่นี่เนื่องจาก เคยเป็นเขาหัวโล้นอะเนาะของสมเด็จย่าท่านที่ตอนสมัยนู้นที่ท่านเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยน ชาวบ้านจากปลูกฝิ่นเป็นปลูกกาแฟแล้วก็ปลูกป่าอะไรเงี้ยตอนนี้ชุมชนก็กลายเป็นชุมชนที่รักป่าเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับป่าน้ำก็มาจากป่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาต้องพึ่งพาอาศัยกันคนต้องอยู่กับป่าให้ได้
คุยกันมาถึงตอนนี้คงต้องขอคุณไผ่และอาฉายพาเราไปดูเส้นทางเดินป่าในสวนป่าดอยตุงกันแล้วล่ะครับ ซึ่งคุณไผ่ก็ได้ออกตัวกับเราตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าจะพาไปในเส้นทางที่เดินง่ายที่สุดสำหรับคนที่เริ่มต้นเดินป่าครับ
ป่ะไปเลยไหม
ป่านี้คือป่าสมุนไพร เป็นป่าที่ที่ชุมชนใช้ประโยชน์กับ ต้นไม้ต่างๆเพื่อเป็นยารักษาโรคหรือเป็นอาหารประกอบด้วยพืชต่างๆเช่นตั้งหลวงเอามาทานเป็นอาหารและเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ อย่างที่เราเห็นเฟิร์น เฟิร์นก็จะมีแบบที่ กินได้และกินไม่ได้
อันนี้กินได้ไหมฮะ
อันนี้กินไม่ได้ครับเฟิร์นที่กินไม่ได้คือจะมีรสชาติขม เฟิร์นที่กินได้เขาเรียกว่าผักกูดเราจะใช้ส่วนนั้นมาทำกับข้าวกินนะครับในป่านี้จะมีผลไม้ต่างๆเช่นมะไฟมะไฟป่ามะพุด มีหลากหลายชนิดครับ
ก็มาเดินที่นี่ก็เก็บกินได้ใช่ไหม
เก็บกินถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะเก็บกินได้ครับ ครับส่วนอันนี้เขาเรียกว่า ว่านค้างคาวดำ หรือทางคนเหนือเขาเรียกว่าต้นดีงู สมุนไพรไทยนะครับคือเขาจะเอาเง่าของต้นว่านค้างคาวดำเนี่ยมาตากแห้ง ตากแห้งแล้วนำไปต้มเพื่อบำรุงกำลัง
ถึงแล้วครับตรงนี้เป็นน้ำตกเป็นจุดที่เราพานักท่องเที่ยวมาทานข้าวมาพักที่นี่แล้วก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าวิธีการทานข้าวป่าของชาวอาขาเป็นยังไง พี่สายน้ำตกนี่มีมีชื่อไหมครับ
น้ำตกนี่มันไม่มีชื่อนะครับเมื่อก่อนจะเป็นฝาย กากตะกอนแล้วเป็นที่ทางน้ำน้ำลง แล้วนานไป น้ำอากาศเซาะจะกลายเป็นน้ำตก
ซึ่งก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ ประเด็นขยะที่นักท่องเที่ยวต้องใส่ใจก็คือเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวของบ้านสวนป่าแล้วคือต้องคุณต้องเอาขยะออกไปออกไปจากแหล่งท่องเที่ยวแต่สำหรับทัวร์ที่มากับ Local Alive เราจะไม่มีการนำพลาสติกทุกชนิดเข้ามาในพื้นที่นะครับเราจะทำกับข้าวกิน ด้วยใบตองทุกอย่างคือธรรมชาติ ดังนั้นคือถ้าท่องเที่ยวมาด้วยตัวเองก็ควรจะเอาขยะกลับไปด้วยนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
นี่คือหัวใจสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับ นักท่องเที่ยวต้องตระหนักเสมอว่าเราเป็นแขกที่เข้าไปเยี่ยมเยือนป่า ซึ่งเป็นเหมือนบ้านของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่หรือพืชพันธุ์ต่างๆ ดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรบกวนหรือทำลายบ้านของมัน แม้กระทั่งการทิ้งเศษขยะไว้ก็เกิดผลเสียกับชีวิตในระบบนิเวศของป่าแล้ว จำง่ายๆนะครับว่าเรานำอะไรเข้าไปต้องนำกลับออกมาให้หมด ยกเว้นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ ก็ให้คงอยู่แบบนั้น ห้ามนำติดมือกลับมาเด็ดขาดนะครับ เรามาพูดคุยกับคุณไผ่ต่อครับว่า นอกจากการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้แล้ว ยังมีการท่องเที่ยวรูปแบบอื่นอีกไหมที่สามารถสนับสนุนชุมชนให้เข้มแข็งขึ้น ปัจจุบันได้เข้าไปจัดการการท่องเที่ยวร่วมกับคนในชุมชน นับได้กี่พื้นที่แล้วครับ
มันมีหลายรูปแบบของการท่องเที่ยวเลยครับที่อยู่ภายใต้การท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยนอกจากเกษตรหรือผจญภัยแบบเนี้ยก็จะมีการเที่ยวเชิงวิถีชีวิตในรูปแบบอื่น แบบลองไปเป็นชาวสวนมังคุดสวนทุเรียนดูไปเก็บทุเรียนกับชาวบ้าน หรือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็มีไปทำสปาสปาสุ่มไก่กับชาวบ้านมีหลากหลายฮะ แต่ละชุมชนก็จะมีความต่างของแต่ละชุมชนอยู่แล้วที่เราทำงานด้วย ครับ แล้วก็มีการท่องเที่ยวที่อันใหม่ที่เราพยายามนำเสนอก็คือการท่องเที่ยวเชิงรับผิดชอบต่อสังคมที่เราพยายามบอก กลุ่มองค์กรหรือกลุ่มบริษัทที่จัดทริปให้พนักงานตัวเองอยู่แล้วทำ outing อยู่แล้วอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนไปประชุมในโรงแรมมาประชุมในชุมชนแล้วก็ทำกิจกรรมเที่ยวไปด้วยกับชุมชนแล้วก็ ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ให้ชุมชนมากขึ้น
ผลจากการทำงานร่วมกับชุมชนที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมครับ
จากความเห็นของชุมชนนะฮะที่ส่วนใหญ่ชุมชนที่เราเข้าไปทำงานเนี่ยพูดถึงชุมชนที่มีการท่องเที่ยวอยู่แล้วเขาจะบอกว่าโลคอลทำงานเหมือนเพื่อนนะฮะส่วนใหญ่ชุมชนจะถูกสั่งให้ทำนู่นทำนี่อะไรแต่ของเราคือการไปทำร่วมกันไปวางแผนร่วมกันซึ่งซึ่งมันต่างแล้วแล้วเขามองเราเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ครับผมซึ่ง feedback ของชุมชนดีอยู่แล้วเพราะว่า เราทำมาห้าปีเนี่ย ชุมชนก็ถามว่ารักโลคอลไหมก็รักนะฮะเหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่น้องของเขาอะไรเงี้ยฮะ
ช่วยยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดๆจากการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนให้ฟังหน่อยครับ
นอกจากสวนป่าที่ที่เราเห็นว่าการจัดการขยะดีขึ้นมากๆนะฮะซึ่งถ้ามาเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่ขยะเต็มข้างถนนเลยตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ ใส่ใจเรื่องความสะอาดมากขึ้นมีระบบการจัดการขยะซึ่งชาวบ้านเขาคิดช่วยกันคิดเองขึ้นมาเคสอื่นก็มีอย่างอย่างคลองเตยอะไรเงี้ยฮะซึ่งเราไม่คิดว่าจะเป็นการท่องเที่ยวได้ซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานกับคลองเตยมาปีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นการท่องเที่ยวที่ มันไม่ใช่แค่พักผ่อนหย่อนใจละมันเป็นการท่องเที่ยวเพื่อทำให้คนได้รู้จักกันมากขึ้นได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าคนในคลองเตยเนี่ยก่อนที่จะตัดสินคลองเตยว่าสกปรกยาเสพติดอะไรเงี้ยลองไปหาคนในคลองเตยดูก่อนแล้วก็เปิดตัวที่ว่าคลองเตยเคยไปยังไหมฮะก็แค่นั้น มันมันมันเห็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ที่ดีขึ้นนะ
ตัวชี้วัดความสำเร็จในการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่คุณไผ่ทำก็คือ ได้เห็นชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น โดยมีความเข้มแข็งและความสุขของชุมชนเป็นที่ตั้งครับ ช่วงหน้ากลับมาฟังบทสรุปชีวิต และแนวคิดของคุณไผ่จากประสบการณ์การทำงานพัฒนาธุรกิจเพื่อชุมชนมากกว่า ห้า ปี ติดตามชมต่อในช่วงหน้านะครับ
เราต้องรักษาสมดุลให้ดีระหว่างการที่เราพยายามที่จะ ปรับเรื่องการบริการให้นักท่องเที่ยวประทับใจกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มันดั้งเดิมมันคงอยู่เนี่ยเราพยายามที่จะปรับสมดุลให้มันเท่ากัน ให้มันอยู่ด้วยกันได้ให้ได้